ส่วนที่โรงเรียนวัดเขาพญาสังคารามเนี่ยที่ตำบลลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คัดมาศเนี่ยเดินทางลงพื้นที่ประชุมอย่างเร่งด่วนนะครับกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยเบื้องต้นเนี่ยสั่งการให้ตั้งศูนย์อำนวยการแจ้งประสานข้อมูลข่าวสารและสถานพยาบาลนะครับที่โรงเรียน โดยบรรยากาศภายในโรงเรียนตอนนี้มีผู้ปกครองเนี่ยทยอยเดินทางมารอรับฟังข่าวข้อมูลล่าสุดอย่างต่อเนื่อง ว่าบุตรหลานตนเองปลอดภัยหรือไม่ หรือบรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยทั้งปู่ย่าตายายเนี่ยต่างพากันมาร่ำไห้อยู่ที่โรงเรียน
ค่ะ ภาพที่เห็นนี้ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะคะ บางคนเนี่ยเป็นลมเลยนะคะ
ครับ
คือเป็นลมเพราะว่าพยายามจะติดต่อ คุณครูในที่เกิดเหตุก็ติดต่อไม่ได้ ติดต่อบุตรหลานของตนเองก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยไม่แน่ชัดละค่ะว่าจริงๆแล้วบุตรหลานของตัวเองอยู่ในรถคันไหนกันแน่ปลอดภัยดีหรือเปล่า บรรยากาศก็เลยค่อนข้างจะชุลมุนอยู่พอสมควรนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางโรงเรียนจะได้มีการประสานกับทางโรงพยาบาลตำรวจค่ะนำเครื่องมือมาตรวจ DNA ให้กับผู้ปกครองที่จังหวัดอุทัยธานีเลย ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ 8 โมงเช้าทาง โรงเรียนเองประสานเอาไว้เรียบร้อยแล้ว การตรวจ DNA จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ และหลังจากนั้นจะเอา DNA ทั้งหมดไปพิสูจน์อัตลักษณ์กันต่อไป เพื่อจะได้นำร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาบำเพ็ญกุศล และก็ประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไปค่ะ